หลังจากที่ผม ลงมาจากจุดกลางเต็นท์บ้านที่อำเภอที่อำเภอสบเมยนะครับ ผมก็มาแวะ เติมน้ำมันที่แถวแม่เสลียง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากสบเมยเท่าไหร่ แน่นอนครับว่าเมื่อมาแม่เสลียงแล้วจะไม่แวะร้านนี้ก็กระไรอยู่ นั่นก็คือร้าน จินตุ๊บไส้อั่วแม่หลวงเพนอำเภอแม่เสลียงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งร้านนี้ก็ อยู่ในตัวอำเภอแม่เสลียงเลยครับ หาไม่ยาก เป็นร้านที่นักท่องเที่ยวนิยมมาแวะกินกันนะครับ อาหารก็อร่อยทีเดียว ก็ไม่รอช้าครับ สั่งเนื้อทุบมาเลยครับ แล้วก็ลาบอีกหนึ่งจาน ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ เมื่ออิ่มท้องแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ โดยผมใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนะครับ จาก แม่เสลียง มุ่งหน้าไปอำเภอปางมะผ้า เดี๋ยวจะไปหาที่พักเอาข้างหน้านะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ กะเกณฑ์มาว่าจะต้องนอนตรงไหนอะไรยังไง ซึ่ง วันนี้ ก็คิดว่า น่าจะนอนแถวบ้านห้วยเฮียนะครับ แล้วก็ซ้ายมือของหน้าจอที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือบ้านจ่าโบนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่ จากจ่าโบมานะครับ ผมก็มาเจอลานกลางเต็นท์ตรงจุดนี้นะครับ ติดต่อใคร ติดต่อน้องนะ กางเต็นท์ได้ไหม ติดต่อใคร
อันนี้นี่เนื้อเนื้อไก่อันนี้นี่พ่อทำนะคะ
เหรอ มันไม่เหนียวนุ่มดี แต่ว่ามันแบบแข็งๆไม่หน่อยเหมือนน่าจะเย็นอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันก็เลยดูแบบด้านๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นั่งผิงไฟนะครับกับ เจ้าถิ่นนะครับก็คือพี่เจ้าของลานกลางเต็นท์ที่นี่ ก็ได้มีการพูดคุยสัพเพเหระทั่วไปครับ
ใช่ครับไม่ได้เตรียมไว้
ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านห้วยเฮี๊ยะนะครับ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน โอ้อากาศหนาวทีเดียวเมื่อคืนนอนที่เนี่ยบ้านหลังเนี่ย รถจอดอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นเลยไปอีกก็จะเป็นหมู่บ้าน บ้านปางคาม ตรงนี้ห้วยเฮี๊ยะปางคาม ก่อนถึงนี่ตรงนู้นก็ บ้านผาแดงผาเผือก เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมวิวดู ทางนู้นกันว่ามีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่บ้านปางคาม ทีแรกก็กะว่าจะ กางเต็นท์นะนะ แต่พอ คุยไปคุยมาเออ วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยผมมาเนี่ย ก็เลยอุดหนุนบ้านพักแกไปหน่อย เนี่ยครับ ที่นี่นะ มีอาหารเช้าให้ด้วย เป็นอาหารแบบง่ายๆข้าวต้มกาแฟอะไรเงี้ยทั่วๆไป ที่นี่ชื่อว่า วิวดอยโฮมสเตย์นะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะมาพักมาเที่ยวมาแคมปิ้งได้ กว้างขวาง มีห้องน้ำ สามห้อง <coughs> เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันอันอันนี้มาจากไหนนะครับ
มาจากกรุงเทพครับเมื่อคืนนอนตรงนี้ข้ามไปเที่ยวได้ไหมครับทางนู้น
อ๋อได้ครับ
หมายถึงว่าตรงตรง มันไปได้ถึงแค่ตรงไหน
มันไปได้ถึงหมู่บ้านถัดไปเลยครับไอ้
ปางคาม
ปางปางคามก็ไปได้ครับ
อ๋อแล้ว
ครับ
ตรงอนุสาวรีย์เราไปได้ไหม
อนุสาวรีย์ไปได้นะครับ
อ๋อ
อนุสาวรีย์ไปได้
ไปได้ทางถนนอย่างนี้เหรอครับ
ถนนนี้มันก็ ถ้าไปถึงปางคามนี่ ผมว่าถนนมันก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ทำถนนอยู่ครับพี่
อ่า อ๋อแล้วจากจากปางคามไปตรงอนุสาวรีย์พระนเรศวรไกลไหม นิดเดียวใช่ไหม
เอ๊ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจ
<laughs> เดี๋ยวลองไปดูนะ
ครับ
เพราะตรงนู้นมันไปก็ไปไม่ได้แล้วถูกไหมมันเป็นเขตเขตเพื่อนบ้านเราแล้ว
ก็ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
หลังจากที่ได้มีการพูดคุยสอบถามกับเจ้าหน้าที่เรื่องเส้นทางนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มุ่งหน้ากันต่อไปที่บ้านปางคามนะครับ ซึ่งบรรยากาศสองข้างทางก็วิวสวยดีทีเดียวแล้วครับ ถนนก็บางช่วงก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ แต่หลังจากที่ผมไปนี่ก็คือ คิดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับบ้านปางคาม สองกิโลเมตร แล้วก็ชายแดนไทยพม่านะครับ อยู่ติดกับบ้านปางคามนั่นแหละครับ ห่างไปอีกหกกิโลเมตร ซึ่งเป็นเขตรัฐฉาน หรือที่ทุกคนรู้จักกันก็คือดอยไตแลงนั่นแหละครับ เส้นทางแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางถือว่าวิวดีมากนะครับ เนี่ยครับ ถนนบางช่วงก็คือ อาจจะยังไม่ค่อยเสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่นะครับ พอออกมาจากบ้านปางคามนะครับ ก็เนี่ยครับขึ้นมา ทางภูเขา ไม่ชันเท่าไหร่ครับไปได้เรื่อยๆ ก็จะเป็นทางดินสลับกับ ทางปูนแบบประหยัดนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยทักทายกับ เจ้าถิ่นนิดหน่อยครับชาวบ้านที่นี่ เส้นทางก็เป็นแบบทางดิน สลับกับทางปูนแบบปูนประหยัดนะครับ เป็นร่องคู่แบบนี้ แล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดเขตแดนประเทศไทยแล้วนะครับ ตรงจุดจุดนี้ก็คือไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล ชายแดนของเรานะครับ ก็มีการพูดคุยถามไทย กันสัพเพเหระทั่วไปครับ
หกกิโลเองโอ้แป๊บเดียว
มันเป็นดินแดนไทยแล้วก็แดน ไทยใหญ่ ไม่ต้องขออนุญาต
และตรงจุดนี้ก็คือบ้านน้ำจางนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบ้านปางคามนั่นแหละครับ ก็เลี้ยวขึ้นเนินมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ขับขึ้นเขาไประยะทางไม่ไกลนะครับ แต่วิวสวยมากเลย คือช่วงที่ผมมานี่มันเป็นปลายเดือนธันวานะครับ บรรยากาศมันก็เลยดูแห้งๆไปนิดนึง แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนเนี่ย วิวน่าจะสวยกว่านี้นะครับ หมอกก็น่าจะขึ้นแล้วก็น่าจะมีความชื้น เป็นหมอกขึ้น ก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ ช่วงนี้มันก็จะแห้งๆไปหน่อย สีมันก็เลยไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ เส้นทางขึ้นมาก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยชันด้วย ก็ค่อยๆขึ้นมาครับ เป็นทางปูนแบบปูนแตกๆสลับกับทางดินนะครับ เนี่ยครับ บ้านน้ำจาง อำเภอปางมะผ้านะครับ เนี่ยครับ ลงเขาไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตวิวสองข้างทาง โอ้โห สวยมากเลย ช่วงนี้ ข้าวโพดก็จะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่แล้วนะครับ เนื่องจาก ชาวบ้านก็ได้มีการเก็บเกี่ยวไปบ้างบางส่วน และที่สำคัญจุดจุดนี้ก็คือ ยังไม่มีพวกรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์อะไรมาตั้งนะครับ ความเป็นธรรมชาติมันก็เลย ยังมีอยู่ ไม่มีอะไรมาบังวิวครับ ก็จะเป็นเพียงแค่ ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ ก็ขับรถลงเขาลงมาเรื่อยๆครับ ไม่ไกลนะครับ จากจุดที่มีป้ายบอกเมื่อกี้ก็ประมาณ สามกิโลเมตร ก็เข้ามาถึงบ้านน้ำจางแล้วนะครับ อันนี้คือตัวหมู่บ้านนะครับ
อันนี้มันไปบ้านผาเผือกได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าถนนไม่ค่อยดี
อ๋อกลับทางเดิมดีกว่านะ
ครับดีกว่าเพราะยังกระโปรงนั้นยังไม่ได้ซ่อมแซม จุดเดิมที่ไปไม่ได้ ไปได้ แต่ว่าไปเที่ยวที่น้ำนี่ได้อยู่ว่า พักขึ้นไป
อ๋อตรงตรงนี้มันมีอะไรเป็นลำธารเหรอ
อ่าเป็นแม่น้ำครับ
แม่น้ำ อ๋อเราก็กลับทางเดิมเนาะ วิวสวยไหม
สอบถามกับชาวบ้านคนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือผมถามเขาว่า ตรงไปทางนี้มันสามารถไปออกบ้านผาแดงหรือว่าบ้านผาเผือกได้ไหม ชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันก็ไปได้นะครับ แต่ว่าถนนมันไม่ค่อยดีครับ ถนนมันจะเหมือนเขากำลังทำถนนอยู่ครับ อาจจะแบบ มีเละๆแล้วก็พังหน่อย เนี่ยครับ ก็เลยมาสุดอยู่แค่ ลำธารตรงนี้นะครับ และจุดที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือลานหินบ้านผาแดงผาเผือกนะครับ ซึ่ง อยู่เลยจาก บ้านปางคามมา ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ลักษณะเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ กินบริเวณค่อนข้างแบบกว้างอยู่พอสมควรนะครับ มีสองจุดนะครับก็คือ เป็นจุดรอยต่อระหว่างบ้านผาแดงกับบ้านผาเผือกนะครับ อยู่ทั้งสองช่วงหมู่บ้านเลย เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหรือว่าฝน ชื้นๆอย่างเงี้ยครับ จุดนี้บรรยากาศน่าจะสวยแล้วก็เย็นสดชื่นดีนะครับ ถ้ามีหมอกขึ้นตอนเช้าๆก็น่าจะสวยไปอีกแบบนะครับ และตรงนี้ก็คือจุดที่สองนะครับอยู่ใกล้ๆกันแหละครับ ขับรถเลยมาไม่ไกลครับ เนี่ยครับก็คือ ตรงฝั่งบ้านผาแดงนะครับ เส้นทางก็วิวสวยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นหน้าฝนน่าจะบรรยากาศดีกว่านี้นะครับ